โอ้
นี่ไอ้กุ้งไม่เหลือเพราะอะไรเนี่ย
ฮะ ผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ครับพ่อเลี้ยงมาดักกุ้งนะครับเนาะมาเบิ้งหมายที่พ่อเลี้ยงเลือกเลยครับเด้อ อันนี้เป็นหนองไงครับนี่ หนองน้ำมันลดลงไปครับนี่ มันที่มีคลองเข้ามานี่ครับนี่เห็นปะ นี่ครับมีคลองเข้ามานี่ นี่คลองเข้ามานี่ น้ำมันที่แย่เข้ามานี่ครับนี่ พ่อเลี้ยงกี่ดักในมุมนี้ครับนี่ พ่อเลี้ยงกี่เอากุ้งขอนๆเลยครับพ่อเลี้ยงคิดว่ามันน่าที่ กุ้งน่าจะขึ้นมาตามร่องนี่ครับนี่เห็น ร่องน้ำครับนี่ ร่องนี่มันที่แลนไป โอ้ไปลงร่องผม นะครับเฮามาลุ้นกันครับว่าเฮาสิหมานบ่ ไปเบิ่งครับพ่อเลี้ยงใส่อิหยังดักนี่ครับเป็นอุปกรณ์ ในการดักกุ้งของเฮาเนาะโอ้คือดำแท้ลุง <laughs> คือเก่าแท้ มุ้งใหม่ไปไหนหมดอะ
เขาขายหมดแล้วมั้ง
<laughs> มุ้งใหม่ขายหมด <laughs> นี่ครับพ่อเลี้ยงสั่งมุ้งมาให้กันครับสั่งมุ้งมาว่าสิมาเปลี่ยนของเจ้าของแต่ว่าลูกค้าก็อยากได้เนาะครับเนาะอยากได้มุ้งบางคนเขาก็หาซื้อบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่า ในส่วนของมุ้งเองนะครับเนื่องจากพ่อเลี้ยงมีประสบการณ์ในการดักนะครับ พ่อเลี้ยงหูสูตรที่ในกุ้งมันที่เข้าก็เลยส่งให้ลูกค้าครับ โอ้โหนี่ สูตรเหยื่อ สูตรสำเร็จครับ ผสมมาเรียบร้อยครับ <coughs> ไปเดี๋ยวเรามาใส่เหยื่อกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ หัวอาหารเราใส่ประมาณเท่านี้เลยครับเด้อพี่น้องนี่ ใส่เข้าไปในถุงเลยครับ หัวอาหารปลาดุกนี่เขาต้องใส่หินไปน้ำเด้อครับเด้อถ้าว่าใส่หินนี่มันสิลอยครับลอยแล้วมันสิขึ้นมาเทิงมุงกุ้งมันสิมาลอยอยู่เทิงมุงให้มันอยู่ในกลางเลยอ่ะเอาสิมัดนี่เฮ็ดเสือกมัดอย่างดีครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นบ่ ถ้ากลางออกตัว เหยื่อมันที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยครับกุ้งก็สิมาตอมอยู่นี่แหละ มันได้กินหัวอาหารปลาดุกมันก็สิเข้ามาตอมในนี่ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นใส่กันเด้อเดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอใส่เหยื่อกันครับ ไปเบิ่งวิธีใส่กันพี่น้องนี่ผมใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่กันครับ มองพ่อเลี้ยงที่ใส่มือนี่ น้ำขอนอ้อเจาะนี่ครับเป็นตะกุ้งหลาย คิดว่าดอกว่า อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ พ่อเลี้ยงขอใส่ก่อนแค่นี้จะ หลังครับนี่ น่าก็ตื่นแท้ เอาละ นี่ครับ กุ้งมันนี่ออกยามคืนมันยามเว้นมันหนีหลีในป่านี่ ยามคืนมันหนีเขามานี่ครับ ลองนี้ลองกุ้งเขามาครับนี่ เรื่องขีดดักเอานี่เลย เชฟ <laughs> กินง่ายๆเลยพี่น้อง เอาปะถั่วมุงมา สำนีกับพ่อครับนี่มันถ่วมหูอยู่ ไหนครับมาลุ้นกันมื้อเสาร์นะครับเนาะนี่พ่อเลี้ยงที่ใส่ อ้อมไปนี่แหละครับนี่ อ้อมไปทางนี้ แล้วก็นี่บ่อหนึ่งอยู่นี่นี่ พ่อเลี้ยงที่ใส่ ไหนครับเดี๋ยวมื้อเสาร์มาลุ้นกันเด้อครับเด้อ พ่อเลี้ยงใส่มันยังบ่เบิดครับนี่ น้ำมันตื้นแห้งหมดครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงไปใส่ทางหนองใหญ่ อีกเดี๋ยวอยู่หาหลัง อีกครับ มาเช็คมันก่อน ประมาณบ่ถึง10 นาทีครับ ว่าที่เขาบ่ โอ้โห โอ้โหครับกุ้งเต้นดงเด้งเด้งอยู่ เห็นปะเขาแล้วเขาแล้วพี่น้อง พุ่น เอาละมื้อเสาร์มีลุ้นแล้วครับเอาวางไว้ก่อน เขามากินเหยื่อเด้อของแซ่บอยู่นี่ยามแรงดีดีพี่น้องเบิ่งพุ่น อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ นี่เพิ่นเลี้ยงใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่ใส่ทิมไว้นี่ นี่อ่างไงครับอาศัยว่ากุ้งมันขึ้นมาในร่องนี่ ไปครับมื้อเสาร์มาลุ้นกันลงมารถอ่ะ เฮ้ยนั่นบ่รอ สวัสดีครับสวัสดีรอบเช้านะครับเนาะเดี๋ยวเฮาใส่กุ้งไว้เดี๋ยวเฮาสิมายามนะครับเนาะวันนี้มี ท่านแบ่ง มา ใส่ยกครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะลูก ไปครับเอามาลุ้นกันครับ <coughs> นี่ บ่อนี่ครับเฮาใส่ไว้สิมานบ่ เขาต้องลองนะครับ ว่าหม่องใดมันมีกุ้งบ่มีกุ้งเขาก็ต้องใส่หา นะครับเนาะถ้าเกิดเขาบ่หาไม้บ่หูหม่องมันก็ ลำบากครับ ไปลุ้นยกกันครับใส่ไว้เมื่อคืนนี่ กินยัง
ไก่ทอดครับ
<laughs> กินแต่เช้าเลยครับไปลุ้นยางนะครับอันนี้พ่อเลี้ยงล่องใส่เบิ่งนะครับมันน้ำตื้นๆหนึ่ง ดูว่าสีกุ้งสิมีบ่ มายุ่น <coughs> ลุ้นยามกัน สิมันบ่ คือบ่น้อย อุ้ย เขาอยู่เขาอยู่ อันนี้ บ่หลายปานใดครับ หลังแหลกบ่แหกมันเลย ไปเถอะครับมาลุ้นกันอีกหลังหนึ่งใส่ไป
บ่
โอ้บ่มีเลยว่ะ บ่เข้าเลยว่ะ เขาหลากอ๋อเขาหลากกินเบิดแล้วนี่ เขาเลยครับพี่น้อง ไปง่ายแล้วเมื่อคืนนี่เห็นน้ำมันตื้นๆไหม ไปครับหลังต่อไปครับฮะ <laughs> ก็ลองออกดากบ่พูดหลุดนะครับมาลุ้นอีกหลังหนึ่งโอ้บ่เข้าเลยครับ บ่หลายปานใดพี่น้อง
ดูน้ำสิ
น้ำมันตื้นแห้งโพด นี่แหละครับเฮาเบิ่งไม้พิษนี่ครับบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งตามหลังเราได้น้อยเดียวนึงพอยกบางแรงมันเข้าอยู่ได้ตอนใส่ไปแล้ว โอ้ บ่มีกุ้งเลยพี่น้องเอ้ย ฟาวเลยมื้อนี้ ล้างมุงได้เบิ่งล้างมุงครับไม้นี่โอ้เซ็งเลย ฟาวเลยไว้ใหญ่ลงหนองใหญ่แล้วเมื่อคืนนี่ สามสี่หลังเราบ่เขาเลยครับ โอ้เบิ่งไม้ผิดนี่แหละครับ ทำกันเบิดเลย ก็คือไม้นี่โอ้เหนือตะกุ้งที่ขอนบ่มีกุ้งเลย แต่ว่าตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ดีครับ ไปครับหลังต่อไปครับนี่ครับพี่น้อง ห้อยเขาเจ้า มาหลากกุ้งครับ
เมื่อเช้าเนี่ย นี่น้ำมันขึ้นมาครับ
โอ้บ่เหลือแล้วกุ้งเขา มันเป็นห้อย บ่เหลือเลยครับกุ้งเขาเบิด เบิดเลย เขาน่าจะเอานะครับ นี่เบิ้งพี่น้อง นี่คุ้นๆเลยนี่ครับนี่ เห็นบ่นี่ครับ คุ้นๆเลยนี่ เนี่ยหลังละน้อยๆครับ เซ็งดีป่ะอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ห้อยเขาเจ้ามาหลากครับหลากย้ำขึ้น กุ้งบ่เขาเลย เซ็งเหี่ยวเลยวะ นี่ไหม เซ็งเด้ประมาณเลยพี่น้องวันนี้ หลายหลังเราได้ซ้ำนี่หนึ่ง เขาเจ้ามาหว่านแหครับเบิ่งซุ้งนี่ ดินเปียกเลยครับน้ำมูนี่ เขาเจ้าน่าจะมาหว่านแหมาหลักหว่านแห หลังนี้ บ่คือจากหลังเลยครับพี่น้องเอ้ย มาหว่านแหนะครับคุณน้ำคุณเอิดเติดเลย หว่านแหกุ้งที่เขาจังได้ เฮ้ยปลาบู ล้างเลยล้างเลยเลยเรา แกงล้างไหมจุ่มล้างเลยแม่งแกงเลย กวนกุ้งที่บ่ค่อยเขาเด้ครับพี่น้อง เซ็งเลยมัน สาว่ากุ้งที่ขอนไหม เบิ่งห้อยเขามาหว่านแห น้ำคุณเตอะเลยครับ เนี่ย ไม่เข้าเลยอ่ะ เนี่ยดูรอยเขาหว่านแห ลูกโคนยังแบบ ไอ้นั่นอยู่เลย เปียกๆอยู่เลย ไม่รู้มัน
ยังไงตรงที่มันลากแหขึ้นอ่ะ
มันหว่านแหหรือมันลากกุ้งก็ไม่รู้ <laughs> เขาก็หากินด้วยกันครับเขาก็หากินด้วยกันเอ้า ต่างคนต่างหากินครับ ฝั่งนี้หลังสุดท้ายครับ โอ้เขาเจ้ามาสอนน่าจะเป็นสอนนะครับบ่สอน
ดอกไม้ร่วงเต็ม
นั่นแหละ เขาน่าจะมาสอนบ่สอนกับบ้านแหล่ะ ของเขาบ่เข้าเลยครับนี่บ่
ต้องนอน
เฮ้ยได้ปูสองตัวอยู่
ปลา
ปลาปู ปลาขี้เดือดปล่อยมันเถอะปะ เดี๋ยวเขาจะลุงได้ไรเอาให้ลุง กุ้งตัวใหญ่ดีอยู่ครับแต่ว่ามัน โอ้เซ็งเลยเนาะ หลังเขาวานมาถึงโอ้ได้ปูใหญ่สองตัว ไปครับไปลุ่นฟังพุ่นครับวันนี้ผมฟังใส่ไว้ฟังน้อง ฟังนี่เขาน่าจะสอนน่ะน้าแบงเนาะ นี่มันห้อย น้ำคุ้นๆขึ้นน้ำฟังอยู่ไหมครับ
เอา
ลุ่นฟังนี่อีก สี่หลังครับ โอ้ยบ่ได้ ล่องลอยมีทั้งหัวหอม โอ้ นี่ฟังนี่หลายครับมันอยู่ด่างไม่รู้แบ่ง นี่ฟังนี่เขาหลายอยู่ ย้อนแสงยังไง มีทั้งหอมมีทั้ง
ขี่ไปเรื่อย
ผักชีไปเรื่อยมีทั้งมะละกอมันก็เข้ากันไหมกินกับกุ้งเต้นเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย นี่ครับ หาแบ่งกันกินเนาะพี่น้องเบิ่งเลี้ยง <laughs> ไปครับหลังต่อไปครับ หลังหนึ่งครับ
อาบน้ำไหม เขาขับอยู่นี่
เห็นไหม เขาไม่ได้ใส่ไว้อย่างนี้ เขายกไปกินแหละครับหลังนี้ ใช่เขาน่าจะยกไปกินเพราะว่าผมใส่ไปลึกกว่านี้ไง บ่เขาเลยครับ หลังนี้นายโดนยก เอาไปกินครับมาว่ากันครับพี่น้อง ว่าแต่อย่าลักมุงไปผู้ใดเห็นมุงผมนี่เอาไปกินได้เด้อครับเด้อ บ่มีปัญหาครับแต่ว่าอย่าเอามุงพอเลี้ยงไป ไปครับไปหลุดหลังต่อไปครับ โอ้
นี่ไอ้กุ้งไม่เหลือเพราะอะไรเนี่ย
ฮะ <laughs> ผมว่ามันเอากุ้งมากินกับส้มตำแน่เลยพี่น้องครับนี่
นี่ดู
ในหมกฮุงเป็นๆเลยครับนี่
นี่ด้วยนี่น่าจะก้อยกุ้งเลย
ก้อยกุ้งอีก <laughs>
ใหม่ๆเลย
เบิ้งครับ กุ้งมุงบะเลียงทิพย์ก็ลัง <laughs> ได้ทำนี่ครับ แน่นอนแน่นอนอ่ะบ่เป็นหยังแบ่งเขากินเนาะลุงเนาะว่าแต่บ่เอามุงเข้าไป ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแบ่งกันกิน ว่าแต่บ่เอามุงเข้าไปครับเขามีโอกาสหาหม่องไม้ได้ครับ เขายกเอาแค่ก้อยละเขาเหลือไว้เขาอยู่ดอก <laughs> นี่ครับหลังนี้หลายอยู่ครับนี่ หลังไหนที่โดนยกอะเขาจำได้อยู่ครับ เพราะเขาเป็นคนใส่เนาะเขาหูทิศทางการวางมุง หลังนี้ได้อยู่หมานอยู่ ไปครับหลังต่อไปครับเหลืออีกสองหลัง <laughs> เลื่อนอีกหนึ่งหลัง พี่น้องเอ้ย
ปลานี่เข้าบ่อย
เดี๋ยวไปให้ลุง น่าจะยกลายหลังเลย
เขาเอาแต่หลังที่เข้า
ปลาน่ะ ผมว่าโอ้ตรงนั้นน่าจะกุ้งเยอะ น่าจะเอาขึ้นไปกินแหละ ไอ้ว่าเป็นยังครับซอย แบ่งปันกันอย่าเอามุงพอเลี้ยงไปเด้อครับเด้อมาเอากุ้งไปกินได้นะ ไม่มีเลย <laughs> น่าจะโดนนะครับ เพิ่นยกไปกินบ่ว่ากันครับ ว่าจะเอามุงพอเลี้ยงไปก็พอเอาไปกินได้เลยพี่น้อง ผู้ใดเจอมุงพอเลี้ยงเอาไปยกไปกินได้เลยนะครับเด้อผู้ใดมาปาร์ตี้แถวหนองปลาไหลครับ แต่ว่าอย่าเอามุงพอเลี้ยงไปนะครับยกแล้วก็เอาไปวางไว้ขึ้น เดี๋ยวมื้อหลังพ่อเลี้ยงมาใส่ให้กินไม่อีก พอกันขนาดแล้วเนาะตำส้มตำขึ้นเอากุ้งสดๆบานใส่เนาะ เมื่อคืนมันน่าถ้ามันไม่ได้เอาข้าวคั่วมันไม่ยำหรอกมันน่าจะกินกับส้มตำแหละ
ไม่น่าพลาดเลยนะ
ไปครับว่าเป็นยังครับได้อ่ะ ลูกเขานั่นหน่อย นี่ครับสรุปมื้อนี้เฮา <coughs> คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ได้ครับเด้อมื้อคืนเขาน่าจะมีปาร์ตี้อยู่หม่องที่ พ่อเลี้ยงดักกุ้งครับ มีตำบักหุ่ง มีหอมผักซี่นะครับ แล้วก็มุ้งพ่อเลี้ยงกับบ่อยู่ในตำแหน่งเก่านะครับบ่เป็นหยังครับ เอาไปกินได้ <coughs> พี่น้องแต่อย่าอักลักมุ้งพ่อเลี้ยงไปครับบ่ว่ากันนะครับเนาะโอเคนะครับผู้ใดกินเหล้าเห็นคลิปนี้ครับกดไลค์กด Subscribe พ่อเลี้ยงอยู่ด้วยครับสวัสดีครับ